เนี่ยระหว่างเนี้ยไม่มีอะไรทำอ่ะมี account Twitch ไหมเนี่ย
ไม่มี
เออสมัครซะตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็
ไม่เป็นอักษรสมัครหน่อยได้ไหม
ไลค์ ได้ได้ได้กดเข้าเว็บ twitch ดอท ที วี
สแลชเด็กละอ่อนนะคะ
มึงจะ slash ทำไม slash ก็ไม่ขึ้นเฟ้ย อ่าเดี๋ยวให้ลิงก์ไปเผื่อที่พิมพ์ไม่ถูก
ทวิตทวิตเอ้ยกูก็พิมพ์อยู่ในเฮียมึงจะส่งลิงก์มาให้กูตัดภาพไปดูไอ้
<laughs> เอาสรุปตัดมาดูแล้วเรามีลิงก์ไหมไม่มี <laughs> ยังไม่ได้ส่ง
เออ โอ้ยไอ้ควาย
อ่าให้ให้ให้อ่าให้
นี่ไงกูเจอแล้วทวิตเตอร์
ไม่ใช่ทวิตเตอร์ Twitch เฉย
ไอ้เอ้ยแล้วกูก็อุตส่าห์พิมพ์ตั้งนานไอ้เหี้ยให้กูมาดูโอ้ยกูกำลังเมื่อกี้กูกำลังหาตัวทีเลยไอ้เหี้ยกูเจอแล้วกูมาดูอีกรอบเอาไอ้เหี้ยกลับไปหาไม่เจอ
ๆอ่าสมัคร
ให้กูทำ login ลงทะเบียน
อ่าลงทะเบียนลงทะเบียน
แต่มันมี login ออกประตูอะ
อ่ะก็อ้าวแสดงว่ามี account อยู่แล้วดิ
เอากูมีตอนไหนวะกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรมันต้องลงทะเบียนก่อนดีควาย
อืม อ้าวมีปะล่ะลองถามมันดูอะกดใช้ได้ปะล่ะ
ลงทะเบียนเนี่ยชื่อผู้ใช้ชื่อผู้ใช้
อ่า
มันต้องใช้ชื่อเหี้ยอะไรวะ K A ไม่ใช่
เอาเอาที่ไม่ลืมนะเอาให้จำให้ได้นะ
K A S E A D R K A S E D R
เออ แล้วก็อย่าพูด password ออกมาล่ะ
password นี้นะครับ password นี้ไอหกเบอร์หมายเลขโทรศัพท์ไอควายแล้วกูไม่มีโทรศัพท์
จบแล้วชีวิต
พี่ผมขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะพี่ผมรักพี่มากเลยนะพี่พี่ต้อง
จบแล้ว ไม่มีไฟ มันลงลงทะเบียนไปแล้วมันลงซ้ำไม่ได้ ไม่มีเหรอเอ่อ อืมมันมีข้ามขั้นตอนนี้ไหม
เอาเบอร์พ่อแค่นั้น
เออเออมันต้องไปยืนยันหน้ากดไปเออใช้อีเมลใช้อีเมล
มึงอยากใช้อีเมลนะ
เออ
แล้วกูก็ต้องไปหาอีเมลอีกไอควายเอ
มึงไม่มีอีเมลเหร้อสมัครอีเมลไว้เนี่ย
ย
เออแต่ของ Gmail อะใช้เข้าไปเอาให้คุ้ม
ไป อีเมล วันวันแล้วกูเกิดวันไหนวะ
ๆอ่ะ
พี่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 เกิดวันไหนอะพี่
อ่า นึกไม่ออกสิ
พี่เกิดวันไหนนะ
ขี้เกียจหยิบบัตรประชาชนมาดูอะเอามั่วๆไปแล้วกันเอาให้จำได้นะเดี๋ยวลืม password แล้วมันต้องใช้ถามว่าแบบเกิดวันอะไร
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย มกราแล้วกัน
อืม
ปี ปีอะไรที่แม่งจะอนุมัติทุกทุกอย่างว่าเวลา
เอ่อ บวกให้มันเอ่อลบไปสิบแปดปีอะกี่ปีละอันนี้มันใช้คริสตศักราชหรือพุทธศักราช
พุทธศักราชแหละสองพันห้าร้อยห้า
อ่ะไม่ได้จบแล้วคริสตศักราช ชัวร์อืมขึ้นแดงงั้นแสดงว่าเกิน อืมสองศูนย์อะไรก็ว่าไป
สองศูนย์หนึ่งห้า
อืม
ไอ้เหี้ยถูกได้ไงวะ เหี้ย
สองศูนย์หนึ่งห้า อายุเจ็ดปีเองเหรอ
ไอ้เหี้ยอายุเจ็ดปีแล้วนะหัวพ่อมึง
อ่าเดี๋ยวมึงก็จะโดนจำกัดคอนเทนต์ยังไงล่ะ
เอ้ยพี่ผมขอโทษครับพี่
อ่ะเสร็จแล้วอันนี้สมัครแล้วใช่ไหมต้องไปยืนยันในอีเมลเข้าอีเมลตัวเอง
เข้าอีเมล ไหนวะ
นี่ Gmail
อีเมลแล้วมันเข้ายังไงวะ
อ้าวเมื่อกี้เปิด พิมพ์พิมพ์หน้าเว็บ Gmail ขึ้นมาใช้ Gmail ใช่ไหม อ่า
อ่ะให้พิมพ์ว่า
จาก Gmail พิมพ์ Gmail เข้าไป ใช้ Gmail จริงหรือเปล่าตอนสมัครไม่ได้ดู กดเข้าไป นะไม่ใช่ลงทะเบียนสิหน้า index Gmail เนี่ย
เอา
back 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 กลับเข้าไปอันนี้มันหน้าสอนลงชื่อเข้าใช้
อะไร
น่าจะเป็นลิงก์ที่เท่าไหร่โอ้แม่งเบลอร์มากตัวอักษร แล้ว
งั้นก็ไม่ต้องทำ
ไม่ทำมึงไม่ยืนยันมันใช้งานไม่ได้
อ่ะ stop ไปก่อน เพลงเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนชิบหาย ผม FiveM อ่ะหนูอยากเล่น FiveM อ่ะพี่พี่ขอเงินซื้อ FiveM ได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะผมก็ไม่มีเหมือนกัน
อ้าวเหี้ย พี่ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้
เกมเสียตังค์จะไปเล่นทำไมก็เล่นเกมฟรีดิ
อ่าอ่าโอเคแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
เออ
ทำไงอ่ะทำไงอะ
โอ้ก็ Gmail ไงได้เข้าเข้าได้ยัง โหทำไม
ใส่อีเมลให้
Gmail ของมึงนี่แบบ หน้าต่างพิมพ์ จีเมล ดอท คอม ไปง่ายดีเออเนี่ยเข้าได้แล้ว ไหนใส่อีเมลถูกไหมเนี่ย
ถูกค่ะอีดอก
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาให้ยืนยันเลยงั้นก็ไปล็อกอินใน Twitch ก่อนไป อ่ะล็อกอินเข้าไปใช้ user ล็อกอินเข้าไป
นี่ไง
อ่ะขึ้นไหมถ้าไม่ต้องยืนยันก็ดี เนี่ยไม่
คุย
อ่าไม่ไม่มีชื่อผู้ใช้นี้แสดงว่ายังไม่ได้ยืนยันใส่อีเมลผิดป่ะน่ะ
อีเมลถูกแล้วค่ะ รหัสคุยอะไรเนี่ย
สุ่มมาให้ก็ไม่เลือกเองไงก็ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องล็อกอินผ่านเบราว์เซอร์โครมตลอดเวลา
อ่ะ งั้นเริ่มใหม่ให้หมดเลยอ่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว